ผมคิดว่าอ่าเรื่อง speed หรือเรื่องเวลาเนี่ยสำคัญมาก ๆสำหรับเรื่องสินเชื่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่บน mobile banking อยู่แล้วเนี่ยเราก็มีฟังก์ชันในการที่จะอ่าให้ pre approve credit decision กับลูกค้าได้เพียงคลิกไม่กี่คลิกเองนะครับสองสามนาทีสามารถรู้ได้เลยว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติบนสินเชื่อทุกประเภทของธนาคารเลยนะครับอ่าของลูกค้าบุคคลธรรมดา
โอ้
อันนี้จะเป็นหน้าแรกของ My Credit
ได้ฮะ
โอเค หลังจากเข้ามาก็จะมีกลุ่ม
นี่
ผลิตภัณฑ์ให้เลือกครับ
ครับ
สนใจเรื่องรถเรื่องบ้านหรือว่าพวกอ่า personal loan ต่างๆนะ
ครับ
เสร็จแล้วครับผมลองเลือกรถนะครับ
นี่ นี่
ก็กรอกข้อมูลก็เป็นการเช็คอ่า pre screening ข้อมูลลูกค้าง่ายๆครับ
อ่านี่
ตอนนี้อาจจะขอเวลาประมวลผลนิดนึงครับ
นี่
ตรงเนี้ยต้อง declare รายได้นะครับ เพราะว่าเวลาประเมิน
อ่า
ถ้าแจ้ง declare ได้ตรงเนี่ยผลวงเงินก็จะได้ตรงขึ้นนะ
เข้าใจละจำนวนนาทีที่เคลมเนี่ยว่าเร็วประมาณ
ครับผม
หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ยก็คือหลังจากกด submit สุดท้าย
อ่าครับ
ตั้งหรือตั้งแต่แรกเลย
จริงๆ end to end ก็แป๊บเดียวครับเดี๋ยวอ่า
ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นการขอ เอ็น ซี บี ครับ ก็อันนี้จะเป็น multi consent
ดึงขึ้นมาเลย
ใช่ครับ ก็จะสรุปมาครับ
นี่เลยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อหมายความว่าได้สินเชื่อสำหรับซื้อรถยนต์คันใหม่ในราคานี้แล้ว
ใช่ครับ
หนึ่งล้านเก้า
เป็นวงเงิน pre approve
ว้าว
แล้วถ้าเกิดได้อันนี้เสร็จเนี่ยก็เดินไปที่ dealer เลือกรถได้เลยครับ
นี่เป็นข้อมูลที่ทาง TTB บริหารจัดการจนรู้จักลูกค้าดีที่สุดแล้วล่ะ
ครับผม
ก็เลยทำให้ไวขนาดนี้ได้
ใช่
นี่คือ process สดที่เราเห็นกันตอนนี้เลยนะฮะ
ครับแล้วจริงๆ ตั้งแต่อ่า deploy มาเนี่ยหลักไม่กี่เดือนนะครับอ่าเรา
ฮะ
pre approve credit ไปแล้วเนี่ยหลักแสนล้านเลยนะครับตัวนี้
ว้าว